โบโต
What?
Do you want cigarette?
No, I'm clean.
I will kill you.
ถ่ายหนังเร็วออนถ่ายหนัง ถ่ายหนัง
มึงตาย
เร็วกิ๊บกิ๊บเรามา collab กลุ่มกัน
ไปเล่นมังกรด้วย
มา เออ เรามาถ่ายด้วยกัน เร็วๆถ่ายกลุ่มมึงด้วย แล้วก็ถ่ายของของกลุ่มกูด้วยแค่แบบพวกมึงมาโผล่ในฉากของกลุ่มกู และกูก็จะไปโผล่ในฉากของกลุ่มมึงมาเร็ว
อันนี้ได้ไหม
นี่นี่นี่กัน เครดิตเครดิตเครดิต